เอาเลยครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชากันนะครับผมก็เป็นกาชาเกียร์ใหม่นั่นเองนะครับเป็นเกียร์แปดดาวที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับเป็นลูกบอลชายหาดแปดดาวนะครับก็ ชิ้นนี้นะครับถ้าผมเปิดได้นะครับผมจะจะนำมาใส่ให้กับ มูนเยลลี่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทีมผมมีมูนเยลลี่แม็กอยู่หนึ่งตัวนะครับแล้วเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาเลยนะครับเกียร์คริสต์มาสนะครับ ก็ status ของเกียร์แปดดาวนะครับก็เป็นพลังโจมตีรวมนะครับตีแน่นอนนะครับโดนแน่นอนนะครับแล้วก็อัตราใช้ทักษะอีกครั้งนะครับหรือว่าเบิ้ล skill นะครับเหมือนแบบชิ้นเก่าๆนะครับแล้วก็ เป็นของสายว่องไวนะครับแล้วก็ skill พัดเนี่ยนะครับจะเป็นทำให้ศัตรูในพื้นที่นะครับติดลำนำเย้ายวนนะครับผม ก็ผมว่ามัน มันใส่ได้แค่ตัวเดียวนะครับก็คือมูนเยลลี่นะครับถ้าจะให้ตรงกับ สายนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจว่าตัวเก่า จะตรงหรือเปล่านะครับแต่ผมนึกออกแค่มูนเยลลี่นะครับก็ถ้าผมเปิดได้ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามูนเยลลี่ผมจะกลับมาพังงาดอีกครั้งนะครับเพราะว่าตอนนี้ ผมใช้เป็นตัวเสริมทีมจัดๆเลยนะทุกคน ก็คิดอยู่ว่าอยากจะเอาออกเหมือนกันนะครับถ้าได้ตัวใหม่ๆเข้ามานะครับไอตัวนี้ผมก็เอามาใส่หลังจากที่ทำรีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไอตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดทีหลังนะครับรู้สึกว่ามัน อืมเก่งไม่สุดนะครับผมอยากให้มันมี damage นะครับไอตัวนี้มันคือ support จัดๆเลยนะครับแบบ เรียกเพื่อนไปด้วยนะครับพร้อมตัวเองนะครับ ก็โอเคมา เดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่านะครับถ้าไม่ได้ชิ้นนี้ได้ห่วงยางก็ยังดีนะทุกคน โอเค ผมมีแค่สามร้อย ruby นะครับทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือ ไป รอเดือนสิงหานะครับหรือไม่ก็อาจจะ มาสุ่มอีกทีหลังรีลีกนะหลังจบลีกนะครับ ไปครับผมรอบแรก ถุงมือฟินิกซ์ไม่เอานะครับอยากได้หกดาวเฮ้ยอยากได้แปดดาวผมพูดผิด โอ้โหนี่ไงหกดาวมาจริงด้วยไม่น่าพูดเลยนะครับ โอ้โหถุงมือฟินิกซ์ ไหวไหมเนี่ยโอเคไปกันต่อครับ อืมกำไรไข่มุก ผมไม่ค่อยมีดวงกับการเปิดเกียร์จริงๆนะครับทีมผมจะเป็นทีมสายฟรีที่เกียร์ เกียร์เจ็ดดาวน้อยมากนะครับคือแทบจะใช้ฟรีจริงๆเลยนะครับไม่ได้เปิดไม่ได้ ruby มาเปิดแล้วได้เลยนะครับ โหเข็มขัดแซลลี่ผมว่าผมหมดหวังนะทุกคน เรียบร้อยนะครับ ก็ผมขอแคปสักครู่นะครับเอาไปตั้งปกคลิป เรียบร้อยครับทุกคนเกลือนะครับรอบแรกผมไม่มีดวงจริงๆนะครับสำหรับการเปิดเกียร์นะครับ เออเดี๋ยวมาเปิด ไอ้กาชาตัวกันคราวหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวไป พี พี กันดีกว่านะครับเพราะว่า มันจะรีลีกแล้วคืนนี้แล้วนะครับตอนนี้ผมก็อยู่เพชรสามนะครับ น่าจะดันขึ้น อืมผมปกติผมก็จบเพชรหนึ่งนะครับผมอยากจบมาสัก ผมไอดีนี้ยังไม่เคยขึ้นมาเลยนะคนเอาจริง เพราะว่าผมผมว่ามันขึ้นได้แหละแต่ผมยังไม่มีเวลาดัน ผมเอาอันนี้มาเล่นด้วย คนนี้สายไหมนะครับ ผมว่าผมต้องทำคลิปดัน ลีกสักวันหนึ่งละแต่ผมยัง ผมขี้เกียจด้วยนะครับแล้วผมก็ เพชรหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับ ได้ร้อย หกสิบ รูบี้นะครับ ทุกๆอาทิตย์ผมก็พอใจแล้วนะครับ แต่ถ้าผมขึ้นมาร์ทผมก็จะได้รูบี้ดันลีกอีกนะครับ รูบี้ขึ้นลีกครั้งแรกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมีคลิปแน่นอนนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมอาจจะเอาคลิป ไอ ดี รองนะครับ อีกสอง ไอ ดี มา ทำการ อัดคลิปบ้างนะครับ เพราะว่า ไอ ดี หลักผมไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ไอ ดี นี้ผมไม่ไม่ค่อยได้มีอะไรทำนะครับ โอเค ก็น่าจะชนะนะทุกคน รู้สึกว่าทีมเขาจะมีลำนำ เอ้ย หรือว่าเอเลนวะ ไม่มั่นใจนะครับ รู้สึกว่าทีมผมจะกระจัดกระจายนะครับ โอ้ถ้าผมได้เกียร์ชิ้นนั้นมานะครับ มูนเยลลี่ผมจะแบบ เฉิดฉาย เฉิดฉายเลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราก็รู้ดวงของเรานะครับ ไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะครับ โคโลโบรอบที่แล้วก็ได้แค่ เอ่อ คู่เอกอย่างละตัวนะครับ ไม่ใช่คู่เอกดิ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ เออ ได้ตัวเอก โคโลโบละตัวนะครับ เลมเนี่ยผมก็ได้เลม เอมิเลีย เอมิเลียไม่ได้นะครับ เฮ้ยแต่ Attack on Titan ผมได้รีไวล์ด้วยนี่หว่า โอเค เขามีตัวเก่านะครับ โอ้โห เก่าจัดเลยอะ เดี๋ยวมาลองวัดกันนะครับ จริงๆแล้วผมเป็นคนที่กลัวบาร์อนุบิสมากนะ ผมเป็นกลัว ผมเป็นคนที่กลัวแบบ เอ่อ สายพลังธาตุแสงทุกตัวเลยนะครับ ไอ้บาร์มายากลผมก็กลัวนะครับ ด้วยผมรู้สึกว่าทีมผมไม่มี damage ธาตุมืดหรือว่าธาตุ เอ่อ ธาตุแสงเลยนะครับ ผมก็เลยกลัวเอาไม่ลงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เอมิ ไอ้เลมผมผลักแม่นอยู่นะครับ แล้วผมก็มีลำนำสองตัว หรือว่าผมทำคลิปลำนำเย้ายวนสามตัวเดี๋ยวผมมีทีมผมมีฮิมาโอริอีกตัวหนึ่ง <laughs> มันจะเป็นยังไงด้วยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับ อาจจะ <laughs> เรทติด น้อยกว่าเดิม อาจจะเป็นไปได้นะครับบางคนแบบว่า ลด อ่า ลดเรทติดเพราะว่า มี Ranger เยอะเกินนะครับ ความสามารถเดียวกันเยอะเกิน ไม่แน่นะผมอาจจะทำคลิปเหมือนกันนะครับ โอเค ขึ้นเพชรสองแล้วนะ เดี๋ยวดันไปเพชรหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอการเปิด เอ่อ กาชานะครับ กาชาเป็นเกียร์แปดดาวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนเปิดกันยังหลังจากที่อัปเดตมานะครับ ก็ถ้าเปิดแล้วเปิดไม่ได้ได้ไม่ได้ยังไงก็รบกวนมาขิงผมกันหน่อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ